สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผมมื้อนี้ก็นี่ครับผมบรรยากาศริมทงคือเก่าละ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาจัดเมนูแซ่บๆนำกันมื้อนี้สิ ต้มของแซ่บปลานะครับพี่น้องสิต้มหัวปลาใส่ปลาไข่ปลาเพราะว่าปลาใส่ใส่เบ็ดมาได้แล้วผมก็ เฮ็ดเป็นแบบพวก แดดเดียวไว้นะครับพี่น้องพวกหัวพวกหยังมันผมก็สิเอามาต้ม แซ่บๆสู่พี่น้องกินครับผมนี่แหละครับผมบรรยากาศ ริมทงคือเก่ากับผม ไปครับผมไปเบิ่งวัตถุดิบกันครับ ไปครับ เอาพี่น้องนี่แหละครับ หัวปลา ใส่ปลาไข่ปลา จิต้มแบบ แซ่บๆสู่พี่น้องกิน สดน้ำ โกโกก หม้อเขาน่าจะเดือดแล้วพี่น้อง ว้าว เอามาได้ พุบ พุบเร็ว ใส่นี่น้ำกันพี่น้อง แม่เป่งแม่เป่งมดแดง นี่แหละครับความเสียบเป่งมดแดง สุดยอดเลยครับ โอ้แสบพี่น้อง ไปจังหน่อยก่อน เอ้ยหอมลงไปพี่น้อง อุ้ยสุดยอด ต้มของแสบมันครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับพี่น้องมันนี้ โอ้ยพี่น้องเขาฮะ โอ้ย ต้มแม่พี่น้องเอ้ย หัวปลาข้อใหญ่ นี่ก็ไข่ มีไอ้มดแดงน้ำ เพิ่นยังมดแดงแบบ มดแดงแม่เป่งนี่ก็ใส่ครับพี่น้อง เห็นตะของเสียบได้ไหมพี่น้อง ใส่ปลาล้วนๆเลย ทั้งใส่ทั้งหัว <laughs> น้องเอ้ย เจียว น้ำใส่เจียวน้ำกัน จังจุจังจุ นี่ของแสบทั้งนั้นเลยพี่น้อง ต้มของแสบสู้พี่น้องกินแสบๆ <laughs> หลากเสียงจังหน่อย ใส่ขาวลงไปละพี่น้อง นัวเข้ากันแน่นอน อ่ะซีมของแสบพี่น้องหมดเลยเนี่ย ไข่มัน สุดยอด โอ้ยแสบแฮง นี่ครับผมมีแจวแจวจุ ต้มหัวปลาใส่ปลาไข่ปลา ตำปลาตำปลาคอแล้วก็มีแมงครับสุดยอดแล้วครับมื้อนี้ แซ่บๆน้ำกันครับมื้อนี้
พี่น้องพี่น้องกินข้าว ต้องกินน้ำก่อน
ครับตอนนี้มันเหม็นมากเลยนะ
น้ำรองลง เดี๋ยวมาขึ้นหน้าดิขึ้นมาดิ
ขับยังมา
ลงไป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 
ลงไปลงไป มันเหม็น
ขาจับกินเนี่ย พี่น้องมาสวยๆ เอิ้นตำปลาป่นปลา อืม
ปนแห้ง
เอาไปให้ทางเองหรือเปล่าพวก อืม
โอ้พี่น้อง เสียบเลย ใส่ขาวลงไปแล้วมั้ง
ซื้อมาบ่แล้วว่า ปลูกก่อนแล้วเนี่ย
มาปลูกเองก็ใช่มาปลูก แล้วว่ามันขึ้นยาก อืมหัวมันจะใส่มัน มันจะใส่กับหัวเนี่ยไข่มเมียง ไข่มดแดง ใส่มันปิ่ง พี่น้องแซ่บๆเหมือนกัน
วันนี้ก็คุ้นกันไปบางหมดแล้วจะก็ม่วง
อืม ลกแบบนี้
คนปลากินแบบปลาปลาแม่งใหม่แม่งอะไรแต่พี่น้องเอ้ย มันมีสารพิษ
ใส่ปลาพี่น้อง
อ้าวปลาขาวมันรักตัวใหญ่ปั่นตัวนี้ ทอดยังตัวหนึ่งขึ้นตัวเห็นกินแซ่บเลย
อะไร สิบตัว
อืม
มาจะซิปทำไม ร้อนมากครับ
แสดงว่ามันก็หลายบ่ค่อยแล้ว
หลายพอเอามาปล่อยหมดเลย มันใหญ่เลย
เด้อพี่น้องเด้อ กินบรรยากาศปลาถึงเบมสอง
คือแบบ มันเก็บแดด ไว้
น้องน้องน้องถาม
น้องส่ง
มันมีน้ำอยู่น้องส่ง
ขายป่ะ
แต่ว่าบ้านแตก
กลางกลางไม่เห็นลงแบบมันตะเหลี่ย มันแต่ตะเหลี่ยอันหนึ่งละ
อยู่อยู่แล้วจริง
อืมแล้วใส่หรอก ก็เลยขอบขอบเจ้ายำ
เลี้ยงกล้วยเนี่ย
เอาเหลียงไป ลงไปลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย ต้มหัวไปซื้อเลยพี่น้องเอ้ย พอไข่มัน
เดี๋ยวใครบริเวณไม่ป่า ตัวนึงจะใส่กระตาลโกโก้ ไอ้ฮะ
กาขึ้นมาหลายเลยพี่น้อง กากกาก มันเขาจะคั่วตัว
ได้ตัวเนี่ย
สิบตัว
โอ้
แบ่งให้อิ่มนะ เอาตัวก็ไปให้มันเท่า
เอเอเอป่ะ
มันไม่ได้
มีแล้ว
มองจะอยู่กับไปผู้เดียวอีก
ไม่ติด
งามเต็ม อีมินสิบโมงแล้วเที่ยงตื่น
นี่นี่ป่ะ
นี่นี่นะ นี่นี่ซ้ำไปดู
เออเนาะ
น้ำมาสดน้ำมาสดครับพี่น้อง
มาตอนเดียวมันยังไม่มีกูกูกันกู มีคนทำมมี่เลย รู้ว่าเขาไปกินยังอยากว่าจำก็เลยเอาหัวอยู่อย่างเงี้ย หัวอยู่เลยเนื้อข้าวเลย ไอ้พวกนั้นก็เปิดเงินนี้ใช่เลย แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มันขอประมาณนี้ประมาณสี่โมงพี่ได้อยู่
สิบเอ็ดโมงกว่า
อืม
ไปเที่ยงเลย บ่แดดตื่นเลย มันบ่แดด
เดี๋ยวเป็นไปเลย
โอ้สั่งจังบันพี่น้อง
เห็ดสวนเห็ดสวน
ใส่ได้บ่ได้บอกซ้ำว่าซ้ำสิกินก็บ่เอิ้นได้บอกสิใส่ขายแล้ววะมองกันใส่ขายกับจักเด้อบ่ ใส่เป็นร้อยบ่กันตั้งใจขายบ่ <laughs> ผมบ่ได้หาขายผมหาพอกิน <laughs> เราว่าเรา เราใส่อยากใส่ขายแล้ววะ ใส่ขายกับจักเด้อบ่
ใครๆกับไปนอนต่ออยู่ที่
แต่ว่าผมบ่หาขาย
ขายเบิ้ลเหรอขายเบิ้ลเหรอพวก ขายห่อนระวังดีๆของในตู้เย็นเอาออกมา ของค้างขึ้นนี่ยังไม่ได้อื่นนี่ ผมไม่คนกิน ขายบ่เบิดนั่นนึง
ครับ ทั้งนี้บ่เน้นขายเด้อพี่น้องเน้นหากิน ที่หาขายอีหลี นอนคืนเอาสัก สองคืนนี่เบิด <laughs> บอกว่าเอาเป็ดเป็นแคนเลย นี่พี่น้องหลายคนมาคือบ่เป็นนอน เอาปลาถือมันบอกโอ้ยผมหาซ้ำนี่ผมก็พอแล้ว ถ้าที่หาขายคือคนอื่น เห็นแพน้ำแน่ มันบอกว่า <laughs> มันจะบ่มีปลา
นี่แหละพวกมันต้องมันทงไว้นี่ไปอยู่นำคุณ
อืม
อำเภอน้ำคุณน้ำยืน เขาตั้ง พวกเขมร
อืม
แล้วเราหาได้หาบนมือ เขมรก็ว่า มือไปมันรู้จะได้กินบ่มันหายากกันว่า เขาได้พอกินเขาก็มากมันรู้ก็ไปก็หาง่าย โอ้ยอิ่มไปหน่อยจะกินแล้ว ใส่น้ำ
พ่อบอกว่าอิ่มนะพี่น้อง
โอ้ยอิ่มก็เศร้า
กินหลายดีเด้อพี่น้องยามมื้อเช้า
บ่บ่มองน้ำลงเนี่ยเอ้ย
มื้อเช้านี่พากันกินหลายแฮง เอาพี่น้องมื้อนี้ยังไงก็สิลาไปก่อนนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจังบ่พลาดคลิปคลิปต่อไปสิมีหยังกะทารุณถาเบิ่งครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ